เจนาย
เอาไปอันกล่องนี้เอาไปเปิดนะมันจะได้เพลง
ลูกปลา
โอเคครับ
ครับ
ป้าไม่เคยอยู่เมืองที่ฝนตกแบบนี้เลยลูกป้าปรับตัวไม่ถูกป้าหนาวอ่ะ
ใช่เหรอ
ใช่
โอ้ที่นี่ตกทำอ่ะ
ไม่หนาวหรอที่นี่มันตกทุกวัน
จริงเหรอลูกตกประจำเลยเหรอ
ใช่มันตกประจำหมดเลยอยู่
อ๋อ
ที่
ได้แต่ เอ อี ดี อ่ะครับ โอเคครับเห็นแล้ว
ครับโอ้ไหวไหมล่ะโอ้ ไหวไหม พักผ่อนนะ
ที่พี่โปบ่นกับกับเจนายว่าอยากมานี่แล้วพอคิดถึงใครมัน
อะไรนะครับ
ที่บ่นกับเจ
ไอพี่พูดตอนไหนอะเจนาย
นี่เร็วๆแล้วนี่คิดถึงใครมัน
เออหัก เออเก่งมาก
เข้าไปหา
นี่ปล่อยหน่อย
ปะคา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 
เสียงฝนเสียงเสียงเสียงฝนดังจัดไม่ได้ยินเสียงอะไรแล้วเพราะเสียงฝนนี่แหละ
อยู่ต่างบนแล้ว
ฮัลโหลพี่โปเรียกอะไร
เลขพี่เหรอ
อย่าทำอย่าทำ
ใช่แล้ว
พี่เลขสี่สามสามครับสี่สามสาม
ย้ำซ้ำ
ไม่มีคน
มาเล่นนี่ได้สามวันผมไม่ค่อยมีอะไรเลยเอาไปดิมันคืออะไร
พี่ไม่ได้ใช้เท่าไหร่
มีพี่เก็บไป
เสียงฝนดังจัดเลยปรับไงวะ
นะโปโลกระเป๋าอะไรครับ
ครับผมผมกระเป๋าสี่สามสามครับ
นี่ครับ
ไวเดียวไว้ตีสวิตเบสนะพี่ผมมี
พี่รับเงินแดงครับรับเงินแดงครับ
คืออะไร
ใส่ไฟครับเอาไปขึ้นวอ
ขายบล็อกวอลครับขายบล็อกวอลขายบล็อกวอลมีใครซื้อหรือเปล่าครับขายบล็อกวอล
พี่ลองตีดู
ที่นี่ไม่ใช่สภาอยู่ตำรวจไปดู
ไม่รู้ว่ามันละใส่กับทุกอันเลยว่าที่ให้ไป
ป้าหลวย
ขายบล็อกวอลครับขายบล็อกวอล
พี่โป้มาทำอะไรที่นี่ครับพี่ชาย
เฮ้ยผมพี่กินอะไรอ่ะ
ตัวเราขายบล็อกวอล
อ่าอะไรใครรับบล็อกวอลนะ
ป้าดีอะไร
ไอดีสี่สามสามครับลูกปลา
ป้ามานี่ป้ามาสี่สามสาม
ใช่ครับ
ครับพี่ไม่เก่าครับ
อันนี้ลูกพี่โป้เหรอ
หัวแดงขายกันแจกหรือเปล่าครับ
อันนั้นนะ
ใช่ใช่พี่ใช่
อันนี้เรือเต็บสีดำ
ลูกพี่น่ารัก
ขออะไรครับ
น่ารัก
ป้าดี
เจ็ดสามครับ
ป้าดีสี่สามสามครับลูก
พี่
โลถอดรองเท้าไปไหนดูป้าลองสวิตช์เบสดูครับ
กระเป๋าอะไรครับพี่
เดี๋ยวเรามาเล่นหรือเปล่า
พี่พี่ซาเวียมีทองใช่ไหม
มีค่ะจะคุยวอลเพื่ออะไรพี่นะ
เออ
ป้าป้า
เอาอีกยี่สิบหกวันให้
ป้าครับป้าป้ามาตรงนี้ป้ามา
ใช่ไหมพี่
ขายบล็อกวอล
ครับลูก
ป้ามาตรงนี้หน่อย
ขายบล็อกวอลครับ
เลขสามสองใช่ไหมพี่กัน
ขายขายอะไรดี
ใช่ใช่ได้ยินไหม
ไหนป้าดูไหนแล้ว นี่ป้าป้ากดอีตรงนี้แล้วไปอันที่สามครับ อันที่สามแล้วป้าเห็นคำว่าสวิตช์เบสไหมครับ
ขายบล็อกวอล
อันที่สามอะครับ ป้าเห็นคำว่าสวิตช์เบสไหมซ้ายมืออะคำว่า weapon อะ
นะพี่ weapon
แกอะไรนึกว่าเล่น
weapon แล้วนะต่อลูก
บล็อกวอลเลทเท่าไหร่
หนูจะให้ป้าตีสวิกเบสเหรอลูก
ห้าครับ
ใช่ครับ
เอาไหมครับ
จะดีเหรอลูก
ป้าลองตีดีครับดีป้าลองตีสวิตช์เบสดู
ได้ครับ
เผื่อเอาไว้ป้องกันตัวได้
พี่ปอโลบอกอะไรคะ
ผมกระเป๋าสี่สามสามครับ
ตีไม่ติดบอกนะครับ
พี่โปขึ้นมาได้เลยพี่
มันมัน เสียของไหมครับลูกป้า
ไม่เสียครับไม่เสีย มันได้เดินหนูหาไม่เอา
คืออะไร
แล้วติดไหมครับติดไหม
ขายบล็อกวอลครับขายบล็อกวอล
โอ้ยทีเดียวติด
ทีเดียวเหรอ
ทีเดียวติด
กูเจ็ดทีพี่โป
ขายบล็อกวอลครับขายบล็อกวอลสองแสนสามมีใครรับไหม
ใช่
กูสามสิบสาม
ตีวอต่อเลยพี่โปมีของเปล่า
โอ้โห
หนึ่งเจ็ดแปดครับป้าป้า
กูเครียดว่ะ
โอ้กูเหนื่อยว่ะไอ้เหี้ยพี่เดียวติด
โอ้ยนี่ไง
แรงแรง
เล่นรีไหมนะโปโล
แรงไหม อะอะไรนะ
มันไม่ค่อยไม่ค่อยแรงครับมันเป็นไม้
มันไม่ค่อยแรงครับเขาเรียกกันว่าไม้จิ้มฟัน
แรง สามทีเกาะสี่
ถ้าถ้าจะลั่นน่าจะต้องเป็นไม้ครับถ้ามีดมีดไม่
ทีเกาะหาย
อ่า
ปิดตัวชุบอย่างเดียวไม้
โอ้ ไม้ไม้พักไม้ไม้พักก่อนเลย
ผมขึ้นสวิตช์เบสให้ป้าไว้ก่อน
ได้ครับลูกไม่
แต่โดนโจรปล้น
เดี๋ยวป้าไม่ได้เล่นอยู่ครับลูกเอาไว้เล่นเล่นกันหนู
ไหนเรื่องมอเริ่มมาเดี๋ยวหนูช่วยขึ้นครับ
ได้ครับ
วอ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 
วอโอ้ยอีเหี้ยนี่ก็วออยู่นั่นแหละ
ไหนวอวะหาวอไม่เจอ
โอ้ยไอ้สัตว์อาริโออ่ะ
อ้าว
ไม้ใช้ของเยอะเหรอครับลูกไม้
ตัวหลุดเข้าวอ
ไม้เบสเหรอครับ
ได้นะคะ
ยี่สิบ
ตอนนี้ที่หนูขึ้นไม้เบสมามัน มันไม้เบสมันต้องใช้ มันมันใช้น้อยครับ แต่มันแต่มันต้องขึ้นเหรียญเฟลอะเหรียญเฟลมันต้องใช้เยอะเหรียญเฟลครับ
เงินแดงแม่งแพงพี่โปเรทสี่สิบบาท
ครับ
รับ ขายขายบล็อกวอลขายขายกล่องเฟลครับ
อ๋อโอเค
ขายมังกรครับ ขายกันแตกครับ
ไอ้
รับเพจ เอส พี กับ เอ
ปะคากูจะขายกูพูดรับหมดเลยว่ะปะคานี่
พี่จะได้มีมีทองไหม
กับ เอ ดี ครับ
ขายเท่าไหร่
ขาดเท่าไหร่
ขายเท่าไหร่
ทองอะทองอะ
เพน เอส พี กับเอ
ป้าขาดทอง
ดีครับ
ป้าตอนนี้ป้ามีทองเท่าไหร่
กูเหนื่อยเลยไอ้เหี้ยสวัสดีพี่
ป้ามีทองห้าห้าสิบสี่ครับลูก
ว่ามา
ห้าสิบสี่
ครับมานี่
ครับ
ตีเลยครับตีเลยตีเลย
ทำไม
ตีได้เลยเหรอ
แดง
ใช่ครับ แล้วก็กดอันเนี้ยกด
พี่ทำอะไร
ที่มันเป็นวอลวิทยุสื่อสารข้างๆแบ็คแบ็คการ์ด
ยินปะได้ยินได้ยิน
จำได้เหรอ
ป้าตีได้ไหมป้าตี
มันเขียนว่าอะไร
วอลได้ไหม
คนรับให้พี่ควีน
อะไรครับของวอ
ควีนไม่มี
ของว่ามันเขียนว่าเรดิโอครับ
ใช่ครับ
ส้นตีนเถอะ
อันแรกเลย
หมายถึงว่า
ไอ
รับเพนเอส
หมายถึงว่ามันอยู่ในหมวด
พีกับ
general ใช่ไหมครับ
ใช่
ใช่ครับใช่ มันอยู่ใน R A D I O
หาดิหาดิตอนเนี้ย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 
ขายกล่องเฟลครับ
เดี๋ยวป้าเอาวอใส่ไว้ในช่องนะครับ
ไม่ต้องขายกด M ได้เลยกด M ได้เลย
เออนั่นแหละ
มันแก้แล้ว
อืมนั่นแหละครับป้ากดเต็มได้เลย
ขายกล่องเฟลครับ
ขายกาเฟล
ติดติดแล้วครับลูกทำไงต่อ
โอเคครับป้าป้ากด M ป้ากด M แล้วกด Enter
ขายไหม
ก็กดใจวอ
ป้ากด M แล้วกด Enter เข้าเข้าหนึ่งห้าหนึ่งครับหนึ่งห้าหนึ่ง
พูดกลางนี่เลยเหรอ
พูดกลางเบลแม่งเลย
เรียบร้อยครับลูกป้า
พี่
โปเก็บของนะ
น้องพูดกลางวอเลยว่ะ
เราพูดกลางเบลเลย
บล็อกวอล
พูดกลางวอนะคนอื่นเขาเข้ามา
หนึ่งห้าหนึ่งครับหนึ่งห้าก
ระเป๋า C สามสาม
เพน เอส พี กับ เอ อี ดี
ที่ลูกหมู
คนในวอลนัวไหมครับลูกป่า
ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับ แต่ก็มีบ้างในบางที
พี่โป
รับเพน เอส พี ครับ
เฮียกี่คน
อันนี้เป็น แฟชั่นเหมือน
เพน เอส พี กับ เอ ดี ครับ
อ๋อได้ครับ ใส่ใส่เลยใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ
รับเพน เอส พี กับ เอ อี ดี ครับ
ผ่านอะไรครับครับแฟชั่นอะไรครับ
โนไมโรอันของน้องอ่ะ
ก็หนึ่งเดี๋ยวหนูขอ
ป้าหนูชื่อโปโลครับ
ลูกปลาปลาใส่เหมือนมันหนูป่ะครับ
รับเพน เอส พี กับ เอ
เหมือนครับเหมือนแต่แค่หนูใส่พื้นสีน้
ดี
อ๋อ
มีใครขายไหม
ำแค่หนูใส่กระเป๋าด้วย
เอาเลยไม่รู้ร้องเพลงดิเนาะ
คิดถึง
ร้องเพลงอะไรอะพี่
เพลงที่ร้อง
ตู้ได้
เพลงที่ร้องพี่ฟัง
โอ้
เฮ้ย
แมวแมวแมว
เธอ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 
วนกลับสภาเนี่ยไปสภาไปสภาวนกลับสภาวนกลับสภาวนกลับสภา
รับเพน เอส พี กับ เอ ดี
สภาสภา
ขึ้นมาปะขึ้นมาปะขึ้นมา
เจนายไปไหน
อยู่เนี่ยพี่อยู่เนี่ย
เจนาย
อันนี้เจนายเหรอ
แล้วมันเกิน
สวัสดีครับจนัท
สวัสดีครับเจนาย
นี่คืออะไรครับลูก
เดี๋ยวไปสภา
กดตัว B ครับกดตัว B กดตัว B กดตัว B
ป้ากดตัว B ครับ
แต่พี่โปอยากกดเองนะอยากกดเองนะ
ทำไมอ่ะ
ไม่ได้
อย่ากด
เราคุยเราคุยเราคุย
เดี๋ยวมันหล่นครับเดี๋ยวมันหล่นเดี๋ยวมันหล่น
เอ้ย
ขึ้นมา
แล้วมันหล่นแล้วภาพมันจะไม่เหมือนตอนที่ตอนที่หนูไปอุ้ม
อ๋อโอเค
ภาพมันจะไม่เหมือนตอนที่เราไป
ผมไม่ได้
ไปได้เหรอ
สภาไปสภาไปสภาไปสภา
พี่โปเข้าแก๊งเหรอพี่
หืมอะไรนะ
เข้าแก๊งเหรอพี่
จะเอาแก๊งมาลงที่นี่
ไอเอาดี
ฮา
มันต้องเหลือที่ละรถเต็มไหม
มาหน่อยมาหน่อยมาหน่อย
เต็มไหม
ใครก็ได้มาอุ้มเพื่อนฟ้าไปด้วยหน่อยได้ไหม
พี่ซาไม่อุ้มแล้วต้องให้พี่ซาเวียอุ้มพี่โจ๊กรถหลังว่าง
อืมใส่แล้วข้างหลัง
พี่โจ๊กอย่าอย่าตีกันใครตีกันกูด่า
อืมด่าหมดจูดี้ด่าหมด
พรุ่งนี้ใครนัววอกูด่าพูดอะไรไม่ฟังกูด่า
ลูกปลา
ป้าป้า
ตูดปลาถลอกหมดแล้วครับ มีหนูขยับให้ปลานั่งหน่อยเลยไหมนิดนึง
มันขยับไม่ได้เลยอ่ะ
ฮัลโหลว่าไงคะ
อุ้ยลูกปลา ป้าเป็นไรต่อครับลูก
ป้าขึ้นมากันนะครับ
ป้าเผลอกดเอกครับลูกปลาป้าตก
อ๋อไม่เป็นไรครับ
เจนายเรียกอะไรอ่ะ
โทษทีครับลูกปลาโซนไปไหนครับ
เลข
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
สามสองหกครับ
ร้านมีแค่นี้ไม่มีอะไรเลยเพิ่งมาเหมือนกัน
ไม่ค่อยได้เล่นอยู่นะไม่ค่อยได้เล่นนะ
แต่ว่าขาปลา
นะครับได้
ขับรถดีๆนะครับจะขากระแทกของ
เช็คโอ้ยถ้าประกาศรีแล้วก็เล่นตู้ไฟไม่ได้อีกคุย
ตอนตอนนี้ตอนนี้ป้าขาขูดขาขูดพื้นนะครับนี่
จริงครับลูก
ไม่
User disconnected from your channel.
ไม่ใช่ครับหรือสายรถลอยฟ้า
ถูก
Sound microphone muted.
เดี๋ยวอีกนี้ก็เปิดเมนูอมละ
อันนี้ไปคุยตอรี่กันเหรอครับ
ได้ครับ
ใช่ใช่ครับใช่ เอาไปฟังมันหลัก
ไม่ไม่ไม่ได้หนูหนูสามคนหนูสามคนอยู่ใช่ใช่ใช่สามคนหนูสามคน แอบย่องถ้ามันได้ยินอ่ะได้ ข้างเบล ข้างฟ้าได้อยู่ กูบอกแล้วดื้อชิบหาย ดื้อเกินไปแล้ว นาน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 ตัดทอนะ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  ไม่มันจะตามสาไปมันมีความจริงเว้ยความจริงมันมีเพียงหนึ่งเดียว
มีอะไรที่ป้าไม่ควรทำไหมครับลูกเดี๋ยวป้าทำผิดก่อน
เยอะเลยพี่ที่นี่เยอะเลย
เยอะนิดหน่อยครับที่นี่ค่อนข้างจะซีเรียส
พี่ขายยาก็ห้ามแทงกันนะโดนโดนเลยแหละ
อืมใช่
แต่ที่นี่ดีนะหนูหนูไม่แคร์เลยใช่ไหมครับลูก
ไม่แคร์ครับที่นี่มีบูธ เอ พี เอส
อ๋อสบายเลยใช่ไหมลูก
สบายเลย
แป๊บนึงกำลังไป ครับสวัสดีครับเจอกันพรุ่งนี้ครับ
สวัสดีครับลุงเพียร
บ่ายสามพรุ่งนี้บ่ายโมงครึ่งนะครับไฟแรกกระซิบไปก่อนกระซิบกระซิบกระซิบ ไฟสองไฟสองสองทุ่มครึ่งกระซิบกระซิบกระซิบ ไฟแรก ไฟแรกชนะห่อเลยกระซิบกระซิบกระซิบ
โอ้
พี่มาแต่หกโมงเช้าอ่ะ
โอ้บาติโถหกโมงเช้า
เดี๋ยวเดี๋ยวคุยกันอีกทีนึงแล้วเราก็จะคุยกับ
รีบเหรอลูก
ลูกปลาอันนี้ปลา
ไปแล้วไปแล้วเจอกัน
อะไรนะครับ
อันนี้ปลาพูดได้บอได้ไหมครับ
ได้ครับได้ได้ได้
ได้ เดี๋ยว
อันนั้นนะครับ
แต่บอมีแต่รุ่นใหญ่ปลาพูดไม่ได้หรอกเดี๋ยวปลาโดน
พูดเล่นเลย
พูดได้พูดได้เลยครับไม่มีใครรุ่นใหญ่เลยเพราะว่าปกติบางบางครั้งก็เอาคนนอกเข้ามาอยู่ครับ
มันจะได้มันท่าไหนอ่ะน่ารัก
คิ้วสิคิ้วสิคิ้วสิคิ้ว
สิคิ้วคือไหนอ่ะ
สามเจ็ดหนึ่งครับสามเจ็ดหนึ่ง
สามเจ็ดหนึ่งหรอ
อะไรครับลูกคุยตอนเล่นแล้วเดี๋ยวปา
ไอ้ของครับ
นะครับค่ะโอเค แต่ป้า
พี่โปท่านั่งเจนายโคตรน่ารักอ่ะ
ใช่เหรอไหนท่าไหน
นั่นอ่ะ ติดคิ้วอะพี่เวลาอุ้มอ่ะ
เดินได้ไหม
ไหนหนูลอง
อืมใช่
ลองทำ
สามเจ็ดหนึ่งอ่ะ
เมื่อกี้ใช่ไหมไปยังเห็น โอ้
ตอนอุ้มน่ารักกันเลยพี่
น่ารักดีครับลูก แต่ที่นี่เขาจะว่าอันนี้เยอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรารอข้างนอกก็ได้ครับเพราะว่าไอ้นี่เพราะว่ามันต้องเข้าสามคน
ป้าหิวข้าวลูก
อย่าเพิ่ง
ป้าไปกินข้าวก่อนนะครับเดี๋ยวหนูอุ้มไว้
มันสารแน่เลย
แม่ป้าจะนั่งกินตรงนี้แล้วโอ้แซ่บอีหลี
โอ้โห
ยากี่ครับ
หนูไก่ย่างครับลูกต้มตำลูก
นี่
เหนียวลูกลูกจิ้มจิ้มหน่อยลูกจิ้มหน่อยเหนียวลูกจิ้มเลย
สวัสดีครับพี่โปโล
ครับครับครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ครับครับผม
เออลูกลูกพี่น่ารักมากเลย
อ๋อจริงครับน่าจะได้แม่
อ๋อไอ้ดอกมันยังไม่จบนี่หว่ากูขอโทษ
ใช่อากิอากิรักไมโลมาก
น่าจะมีคนแบบดูแลดีครับคนนี้
ของรักเลยแหละ คนดูแลก็น่ารักอากิรักทั้งแม่ทั้งลูกเลย
ฮะ
ลูกปลามามาลูกปลามา
ครับ
สรุปลูกจะกินข้าวกับพี่ไหมครับเอ้ยกินข้าวปลาไหมครับลูกจะนายกินข้าวพี่ไหม
ได้ได้ได้
อะไรนะครับพี่
จารัสกินไหม
ผมจะชวนมาให้ก็ได้
อุ้ยอะไรพี่ตาขำอะไรพี่พี่ตาขำอะไรอะ
โทษโทษน้องพี่ขอโทษพี่ขอโทษ
เอสเอลนี่มันดูแก๊งแฟมที่อะไร
เดี๋ยวไก่ย่างพี่ไม่เคยเห็นแล้วพี่
โอ้เรียนโร
ปิ้งไก่อะน้องปิ้งไก่
กินกินไหมครับกินกินไหมให้กินไหมผม
เอา
นานทีโอ้โหเท้าเท้าเท้าเต็มเท้าเต็มไก่พี่หมดแล้ว
พี่ เท้าเท้าเต็มไก่เลยพี่
อ๋อพี่จูดี้ครับ
กำลังจะจกไก่เลย
เท้าเต็มไก่
ตอนนี้นี่นั่งใหม่นั่งใหม่ละนั่งใหม่
ลูกปลานั่งเลยครับลูกกินกับปลามา
ไม่ใช่ครับ
ผมชวน
เขาเรียกว่าต้องแดกแบบเป็นกุลสตรี
กินกินไหมครับมีมีใครกินอีกไหมครับโอ้มีมีแค่ผมที่จิ้มคนเดียว
เว้ยจูดี้
กินข้าวไปนึงนะ
เจชวนมาให้ลาพี่
ครับผม
ป้ากดท่าที่เท่าไหร่อะ
อะไรนะครับลูก
โทษโทษ
ป้ากดท่าที่เท่าไหร่
ท่าที่แปด
เออถ้านั่ง
ใช่
เออท่าที่แปดท่าที่แปด
จิ้มจิ้มจิ้มเป็นเพื่อนหน่อยครับ
เนี่ยอ่ะ
ครับ
จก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 โอ้ยพี่ยูตากเท้าเท้าเข้าจานข้าวผมพี่
โอ้
น้องขยับไปสิน้อง
กินแบ่งกันกินพี่
โอ้อร่อยเลยเนี่ย
จบแล้วกันพี่มามามา
ไม่ไม่นั่งด้วยกันเหรอครับเออเนี่ยมาแล้วเนี่ยมาอีก
มาจกด้วยกันครับมาจกด้วยกันมาจกด้วยกัน
มาอีกครับมาอีก
ล้อม
ล้อมรอบมาครับกินกินกันเยอะครับอบอุ่นดี
โอ้โหเฮ้ยเจนาน้องล้างมือยังเนี่ย
ล้างแล้วครับพี่ล้างแล้วล้างแล้ว
โอเคครับล้างมือกันด้วยนะครับเดี๋ยวมันจะติดเชื้อโรค
ครับลูก
แต่ตอนนี้หนูคิดแต่ตอนนี้หนูคิดว่าตอนนี้หนูคิดว่าติดแล้วครับเท้าพี่ยูตัดเต็มไก่เลย
โอ้โห
กูขอโทษน้องขยับให้ก็ได้ เป็นกูแม่งผิดหมดทุกอย่างจริงๆนะเว้ยไอ้สัส
เอ้าทำไมป้าไม่อยู่ตรงกลาง
อ้าว
อร่อยไหมครับพี่โปอร่อยไหมครับ
จ้าครับพี่จ้าเท้าข้าวไก่ครับเท้าข้าวไก่ครับ
ขอโทษครับ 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 ขออภัยครับ
โอ้อร่อยจัดเลยครับ
โอเคอร่อยนะเคยครับ
พี่พี่จบแล้วกันไหมพี่แบ่งกันกินพี่มา
มาพี่ท่าแปดพี่ท่าแปดท่าแปดจกเลยพี่
เลขแปด
จกเลยท่าแปดครับเลขแปดเลขแปดเลขแปด
เฮ้ยเขาไม่รีบเขาก็ไม่รีบ
กินข้าวนำเด้อ
ถ้าเขาไม่รีบเราก็ไม่รีบไม่รีบนะ
จานัทไม่นั่ง
พี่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 โป
ป้อนนะป้อนป้อน
ช่วงนี้
ป้อนพี่
อุ้ยอย่านัว
ขอโทษครับ
ครับอย่านัวอย่านัวอย่านัว
อ่าเจนายบัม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 
ซาเวียครับไบโพล่าเหรอซาเวีย
ใช่อยู่ไบโพล่าแล้วค่ะ
มาเรียวไม่
แล้วสวัสดีลุงเขายังอยู่
สวัสดีครับจุ้ง
ขึ้นรถไปก่อนแค่เดี๋ยวรถหาย รถเรามีหนึ่ง
จบเอาจบเอาเลย
มาเด้อกินข้าว
ผู้ชายแล้วเฮียจอง
มีใครจะกินข้าวด้วยกันบอ
เอ้ยใครขับรถเข้ามาออกไปดิ
จานัทไม่นั่งด้วยกัน
ใครขับรถมามึงมึงเอาเอารถไปตรงนั้นไม่ได้
นั่งได้ครับพี่เรียกอะไรครับ
ไอ้จูดี้
เลขแปดพี่เลขแปด
เลขแปดครับเลขแปดเลขแปด
เอารถออก
เอาได้มันแอบได้แหม
เอ้ยเรื่องของมึงเถอะ
อบอุ่นพี่อบอุ่นดี
นี่แหละครับไว้ครับถ้าอิ่มถ้าอิ่มแล้วเดี๋ยวค่อยไปคุยตอรี่นะ
แต่ว่า
โอเคครับโอเค
อิ่มเมื่อไหร่อะทีเนี้ย
อุ้ยยังเต็มจานอยู่เลย
ไก่ผมจะหมดละ
แต่ไก่หนูก็หมดแล้วจานหนูหมดแล้ว
ลุงแบ็คได้แอร์ด
อะไรพี่ตกใจหมด
นี่ไงนี่ไงตามเขามาเข้าสล็อตดิ
เออแป๊บนึงโทรก่อน
ครับเดี๋ยวผมไม่พอแบ่ง
ไอดอปไอดอปจบแล้วเนี่ย
ครับ
ตามเขามาเข้าสล็อตดิ
แป๊บแป๊บแป๊บเออเออเออโทรก่อนโทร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 ครับ
ลูกปลาครับปลาเริ่มอิ่มแล้วครับหนูเอาไก่ปลาไหม
ไม่เป็นไรครับหนูก็อิ่มเหมือนกัน
อ้าว
โลครับลูกหมูอยู่ไหม
เราจะเอาไก่ใครดี
ลูกหมูไม่อยู่แล้วค่ะ
พี่พี่พี่โปอิ่มแล้วครับเห็นโซยไม่หยุดเร็วอร่อยไหมครับ
เริ่ม
ลูกหมูสลิปปี้เข้า
พี่จูดี้มาจกด้วยกันมาพี่จูดี้มาจ
มึงครับ
กด้วยกัน
เอาเลย
พี่เป็นเลขาอยู่ครับพี่วิ่งงานไม่หยุดตั้งแต่เช้าเลย
นอนเลยดีกว่าพี่ไปสลีปเลย
เนี่ย
งานกินเสร็จแล้วเราต้อง
นอนไอ้เหี้ยตูนเหี้ยเลย
นอ นิสัยคนไทยนอน
กินไอซีหิวโอซีบอกไม่ไหวแล้ว
สลีปปิ้ง
ลงตีมตอนไหนวะเนี่ย
แค่นี้นะสิบสามคนนะ
ผมอิ่มแล้วผมอิ่มแล้ว
พี่อิ่มแล้วอิ่มแล้ว
ปลาก็อิ่มแล้วครับอิ่มอิ่มแล้วครับอิ่มแล้ว
หยิบจานโอ้โห
อิ่มแล้วนอนต่ออิ่มแล้วอิ่มแล้วนอนต่อ
เอาเอาไป
กินน้อยจัดเลย
โอ้ยอ้วนกินแล้วนอน
เออกินแล้วนอน
ดูดูดูไมโลด้วยน่ะนอนเกาตูดด้วยน่ะ
น้องกูน่ารักมึงมาว่าน้องกูได้ไงฮะ
กูกระทืบหมดอ่ะ
ไม่เราอย่าเพิ่งนอนลูกกินกินแล้วเดินเดินเดิน
ไมโลไมโล
กินแล้วเดินก่อน
เฮ้ยทำไมตรงนี้มันเหมือนกันคุณจังวะ
เหมือนนะ
เหมือนเนาะเหมือนเนาะ
เหมือนนะ
ต้องเดินให้ย่อยครับ
ย่อย
อ้าว
น้องน้องอยู่ไหนน่ะกูมองไม่เห็นน้อง
ไม่พี่เราต้องเดินให้ย่อยพี่
บอกให้น้องเดินน้องวิ่งไปนู่นแล้วน่ะ
น้องวิ่งน้องก็อ้วกสิน้องอินโลหน่อยเนาะ
เออว่ะ
ไออินไม่ไม่
ขยันวิ่งกัน
ไม่โลลูกไม่โลลูกนี่แหละอิน
พี่โปลูกพี่ขยันวิ่งกันเลย
ไหนไปไหน
อันนี้คือ
วิ่งไปสุดนู่นแล้วอ่ะล่าสุดที่
ไปตู้ปลาแล้วเนี่ย
ไมโลกลับมาก่อนได้ไหมลูกไมโล
พี่พี่ซาเวียครับ
มามาหาป้าหน่อย
ค่ะไม่ค่ะ
เจ๊เจ๊ขอเบอร์หน่อยครับ
เบอร์อ๋อเบอร์สี่หกสี่เจ็ดศูนย์สองค่ะ จูดี้จูดี้
สี่หกสี่เจ็ดศูนย์สองใช่ไหมครับ
กูตอนนี้ไม่น่าตกปลานานเลยเนี่ย
ทำไมคนในมอเหลือเจ็ดคน
ตายหาแล้ว
ไปไหนมาลูก
ครับ ไปวิ่ง
เออสามคน standby รอ
วิ่งสกาย
กูเนี่ยยืนอยู่โง่เนี่ยมึงอะหายไปไหน
มีครับเดี๋ยวลองโทรให้ครับแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวส่งให้เดี๋ยวส่งให้เองก็ได้
ได้ค่ะสรุปคือเราเล่นแค่นี้กันใช่ไหม
เล่นสิบสามสิบสามพอสิบสามใครจะเล่นอีกไหมเนี่ยให้ตัดสินใจตรงนี้เอา
ไม่เล่นแล้วไอ้เหี้ยขี้เกียจตาม
ขี้เกียจตามไม่ง้อ
มากูโทรหานะกูก็ได้เผื่อนะกูเล่น
เออนี่แหละเอาสุดชีวิตเว้ยยันวินาทีสุดท้ายเว้ยแฟมเรา
มามามาเล่นด้วยเล่นด้วย
ออกหรือยังก่อนเถอะ
มันยังไม่ออกเลยไอ้เนี่ย
เฟสไอ้เหี้ย
วันจุนะ
เยสน้องกระเป๋าก้าวที่หน้าตาคุ้นๆนั่นเนี่ยอยากเปลี่ยนสีไม้อะ
ทำไมข้างหลังปลาไม่มีดอกไม้มาหนูครับลูก
คุณลองแก้ไหมคุณลอง
ฮัลโหล
แก้เหรอครับ
แสดงว่าป้าต้องไปใส่ได้เลย
มันต้องใส่อะไรครับ
ดอกไม้
คุณคุณลองคุณลองแก้ผมได้ไหม
มีดอกไม้หนูใส่ดอกไม้เพิ่มเหรอ
เฮ้ยเขาตี
ได้ครับไม่เดี๋ยวให้ป้าไปใส่ไหมไปใส่ดอกไม้ไหม
ร้านแต่งตัวเหรอครับ
ได้ครับใส่
ได้ครับลูก
อ่ะโอเค
แต่มันจะเต็มตัว
เดี๋ยวผมมาแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวผมมาแป๊บนึงเดี๋ยวผมมาแป๊บนึงมาแป๊บนึงครับ
จูดี้เอาหาย
ป้าไปแต่งตัว
ไม่ได้นะเขาติดโคดาวอยู่
ตอนนี้ออนไปเลยลูก
คิดถึงนะไม่ชวนเขาคุยนี่คืออะไร
ยอนอยู่ตรงไหนอ่ะ
นี่ซอกนี้หนูซอกนี้ซอกนี้
โอเคโอเค
ซอกนี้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 
ไหนสัตว์อีกซอก
โอเคโอเคโอเครู้แล้วป้าขึ้นนีออน
เอารถกูไปไหนอ่ะรถกูอยู่ไหนอ่ะ
ตรงไหนครับลูก
เอารถกูไปไหน
เนี่ยเขาคันดำอ่ะเขาคันดำอ่ะ ดีหรอเปียดีหรอเปีย
เพิ่งจะวินเดียวอย่างเดียว
หนึ่งเอาป้าไปแต่งตัวแป๊บนึง
ไม่ตอนนี้ผัวกูมันหายไปไหนไอ้
หัวกูนั่งเล่นม้าจากกูอยู่เนี่ยนั่งตีกันโป๊ะเป้โป๊ะเป้อยู่เนี่ย
เรา
ไหนบอกไม่เข้ามามึงเข้ามาทำไม
ไอ้สีขาวแล้วคอเหมือนกันลูก
ทำไมอ่ะ
เอาเฮ้ย
แต่ว่าปืนฉีดน้ำ
ตีกันกูด่า
ปืนฉีดน้ำ
ตีกันทะเลาะกันกูปรับแสนนึง
โอเคครับ
เดี๋ยวให้จูดี้ใส่ครับ
โอ้ย
แล้วก็เราจะใส่ดอกไม้ข้างหลังใช่ไหม
ใช่ครับใส่
เออไอ้เหี้ย
ไอแฟชั่นมันอยู่ได้สามสิบวันนะครับ
โอเคครับ
โอเคครับ
แพ้แพ้อีกโอ๊ย
พี่เขามาแล้วคุยนี่กันดีกว่าคุยนี่กันดีกว่า
เอาเอาเอาแล้วผมมาแล้วอ่ะ
ไม่ไม่ไม่หนูลูกหนูไม่ต้องคุยเดี๋ยวพี่สรุปให้ฟัง
จูดี้มีเบอร์พี่อากินมี
มีพี่มีเบอร์ครับ
มีกล่องซ่อมไหมครับ
เอาส่งเบอร์มาเรียให้พี่อากิน
ได้ครับไม่น่ามีนะ
ป้าป้าว่าเรากลับไปรับเจนายกลับไป
มาอยู่
เดี๋ยวพี่เจนายแก
ไม่เป็นไรค่ะ
บอกให้เขารอหน้าสภาก็ได้
ข้าวเหนียวไม่แบ่ง
แป๊บเดียวอ่ะไม่ถึงครึ่งชั่วโมงอ่ะ
ใช่ครับปั๊บมีกล่องซ่อมด้วยครับ
คุยกันแบบ
รถพัง
ไปไปไปสภาดีกว่าเช็คอินสภาดีวะ
เดี๋ยวป้าซ่อมเสร็จป้าขึ้นรถ
เข้าวอลได้
ได้ครับเดี๋ยว
ใช่ไหมครับ
ป้าโทรหาเจนายก่อน
ทำดีๆลูก
ป้าป้าจะปรับป้าจะปรับป้าปรับเสียงบอลไหมครับเดี๋ยวหนูมา
ว่าไงครับพี่ว่าไงครับ
เจนายอยู่ไหนครับเดี๋ยวไปรับครับน้อง
อยู่ที่เดิมครับอยู่ที่เดิม
ครับกำลังไปนะครับ
ครับผมครับผม
ป้าป้าอยู่ในวอลใช่ไหมครับ
ใช่ครับลูกป้าอยู่ในวอล
ป้าเบาเสียงวอลไหมครับ
ทำยังไงครับ
มัน F V O L แล้วก็แล้วก็ space bar ครั้งหนึ่งแล้วก็ตามใจครับแต่ที่เบาๆก็คือสิบครับ
F อะไรนะครับ
F แปดครับ
F แปด
ทำมือเป็นรูป F แปด แล้วก็พิมพ์คำว่า V O L V O L แล้วก็ space bar แล้วก็สิบห้าหรือไม่ก็สิบก็ได้ครับถ้าอยากได้เบา
หนูลองพูดหนูลองพูดในวอลให้ฟ้าฟังหน่อยได้ไหม
ๆแล้วก็รีวอลครั้งหนึ่งครับออกวอลเข้าวอลใหม่เข้าวอลใหม่ออกวอลใหม่
โอเคครับจูดี้ทำดี
นั่งครับเชิญนั่ง
จูดี้ทำดี
อ่าฟ้ากดพี่ครับลูก
ไม่ไม่
ไม่เป็นไรครับ
ยืนออกไปออกไปพี่โจ๊กไปไหน
พี่โจ๊กสามคนพี่โจ๊กพี่โจ๊กพี่โจ๊กสามคน
หนูมาเรียนส้ม
โจ๊กลูกวิ่งรีบออกไปลูก
แต่งตัวก่อนครับลูกแต่งตัวเพิ่มดีกว่าใส่คู่กันดีกว่าลูก
ใช่
เจนายครับสรุปเจนายไม่คุยกับพี่จูดี้แล้วเหรอ
อะไรนะครับ
ไม่คุยกับพี่จูดี้แล้วเหรอครับ
อะไรนะไม่ค่อยได้ยินเลย
ลูกป้าเครียดหน่อยได้ไหมครับคู่นี้ยังไงเนี่ย
ใช่ครับพี่เจนนาไม่คุยกับพี่จูดี้ได้แบบ
พี่เพิ่งคุยไปเองครับก่อนตอนถึงสภาเนี่ยครับ
อ๋อว่าถึงคุยว่าอะไร
พี่พี่ก็ไปคุยกับแม่หนูมาไม่รู้
คุยว่าอะไร
คุยกับพี่จูดี้ใช่ไหม
ใช่
ก็ก็คุยว่าเขาถามว่าเดินได้ไหมก็บอกเดินได้คุยแค่นี้
เพราะเขาหนุนจะสอนนะครับถ้าแบบสมมติเราลงเมืองมาหรือว่าเราขายแคบหรือว่าเราทำอะไรแบบเนี้ยครับแล้วถ้าแบบเราแบบเราขยับตัว สี่แล้วก็เข้าลูปแล้วก็ออกลูปนะครับ
ครับลูก
ครับผมแต่แม่หนูพี่คุยอย่างเยอะเลยไม่รู้
คุยว่าอะไร
พี่คุยเยอะจัดเลยธุระพี่อย่างเยอะอะกับแม่หนู
ใช่เหรอ ใช่เหรอ
รออะไรอ่ะไม่รู้
ยังไงครับไมโลเคลียร์เคลียร์ให้ป้าหน่อยลูก
โอเค พี่เคลียร์พี่พูดอะไรเหรอคะ
พี่พูดอะไรเหรอครับโหแล้วลูกเราน่ารักซะด้วย
นายมารี เอามารี
ก็แล้วแต่เธอ